รถที่คุ้มค่าน่าใช้ที่สุดนะครับคันนี้เลยนะครับไม่ใช่แท็กซี่นะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงใหม่แท้ๆหนึ่งแสนกว่ากิโลแค่นั้นเองนะครับโปรโมชั่นเด็ดเลยร้อยเดียวนะครับร้อยเดียวเอารถไปขับได้เลยทำสัญญาให้ฟรีทั่วประเทศนะครับลองฟังค่างวดกันว่าคันนี้นะครับผมคิดค่างวดเริ่มต้น สาม เดือนแรกนะครับให้ผ่อนอยู่แค่ สองพันห้าร้อย บาทแค่นั้นเองนะครับและตลอดสัญญาคันนี้ผ่อนอยู่แค่ ห้าพัน ปลายๆแค่นั้นเองนะครับกับ Altis ปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้นะครับอันนี้นะครับเป็น Altis นะครับ หนึ่งจุดหก อี นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับรถสวยมากเลยนะครับเครื่องดีเกียร์ไม่มีปัญหานะครับตะเข็บนะครับต่างๆนะครับผมให้ดูก่อนว่าจะมีตำหนิเล็กน้อยนะครับตรงมุมนี้นะครับเท่านั้นนะครับแล้วก็ข้างหน้านะครับก็จะเป็นรถที่เคยโดนเฉี่ยวชนมาบ้างแต่ไม่หนักมากนะครับนอกนั้นนะครับโครงสร้างทั้งคันเนี่ยจะเดิมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ลองขับดูแล้วเป็นรถที่ขับดีมากนะครับเสาตรงนี้ยังเดิมอยู่นะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับอันนี้นะครับกว้างขวางนั่งสบายนะครับ เม็ดอาร์คตะเข็บข้างนะครับอย่างที่ผมบอกเลยว่าจะมีตำหนิแค่ด้านขวาจุดเดียวเท่านั้นนะครับนอกนั้นนะครับทั้งคันก็เดิมทั้งหมดเลยนะครับนี่ลองมาดูกันนะครับ สมบูรณ์มากเลยนะครับโลโก้อยู่ครบนะครับ หนึ่งจุดหก จี นะครับ ด้านท้ายนะครับยางอะไหล่อยู่ครบนะครับแล้วก็ กาวยาแนวนะครับยังเดิมอยู่เลยนะครับด้านท้ายนะครับไม่มีตำหนินะครับนี่ ตรงนี้นะครับด้านขวาด้านซ้ายนะครับสวยๆเดิมๆนะครับภายในกว้างๆนะครับสะอาดมากใหม่เอี่ยมเลยนะครับตรงนี้อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวเราให้เห็นกันว่ายังสวยยังเดิมอยู่นะครับ ทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังนะครับจะให้เห็นกันชัดๆแบบนี้กันไปเลยนะครับ มาดูภายในกันบ้างนะครับได้ทั้งกุญแจรีโมทของ Toyota แท้ๆนะครับ คันนี้ก็จะได้แอร์แบ็กคู่นะครับแอร์แบ็กขวาแอร์แบ็กซ้ายนะครับกระจกข้างปรับไฟฟ้าแน่นอนนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับนี่แอร์เย็นๆเลยนะครับเลขไมล์แค่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเองนะครับภายในก็ยังสวยสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับเกียร์ออโต้เป็นเกียร์บันไดแล้วด้วยนะครับภาษีนะครับต่อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับภาษีเป็นปีหกหกนะครับถ้าใครอยากได้เป็นปีหกเจ็ดนะครับเดี๋ยวเราก็ต่อไว้ให้อีกเหมือนกันนะครับมาดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับคันนี้ นี่เลยครับสมบูรณ์มากนะครับเป็น วี วี ที ไอ เป็นดูโอแล้วนะครับคานนะครับมุมขวานะครับเดิมๆนะครับคานกลางนะครับ คานมุมซ้ายนะครับเดิมนะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับซุ้มโช้คด้านซ้ายนะครับเดิมนะครับ อุปกรณ์ห้องเครื่องต่างๆนะครับสวยสมบูรณ์มากนะครับอันนี้คือเป็นเครื่องที่ไม่เคยติดแก๊สมาด้วยนะครับเครื่องยังใหม่เอี่ยมอยู่นะครับสดมากเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีตำหนินิดนึงนะครับน่าจะเคยกระทบทางด้านนี้มานะครับแต่คันนี้นะครับผมเสนอขายให้ถูกมากๆเลยนะครับกับโปรโมชั่นร้อยเดียวรับรถกลับบ้านได้แน่นอนทุกอาชีพนะครับค่างวดก็ถูกมากนะครับมีทั้งขับฟรีมีทั้งแถมทองนะครับแถมเงินสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทนะครับกับคันนี้ใครไม่เอาแถมเงินค่างวดผ่อนเบาๆสบายๆ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ รายละเอียดนะครับเราก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่ามีตำหนิเพียงเล็กน้อยแค่นั้นนะครับคือกล้วยโฮมคาร์นะครับจะขายรถกันอย่างไม่ย้อมแมวเลยนะครับมีตำหนินิดหน่อยนะครับเราก็แจ้งให้ลูกค้าทราบตรงๆนะครับแต่สุดพิเศษเลยกับโปรโมชั่นร้อยเดียวนะครับและผ่อนค่างวดถูกๆเลยนะครับพร้อมแถมเงินกลับบ้านสูงสุด ห้าหมื่น บาท หรือใครจะซื้อเงินสดนะครับคันนี้ผมขายให้ถูกมากเลยนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับไม่ใช่แท็กซี่นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับมาลองขับได้เลยแล้วเจอกันนะครับ